เอาวัดปริมาตรน้ำนะครับ นับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ 4 วินาทีนะครับ ที่ 20 ลิตร ฮะ 4 วินาที 20 ลิตร
ไหลแห้งดิ
จริงเหรอ เอาใหม่ดิ ทำไมเยอะจัง เอา นับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ 4 วินาทีครับผม สุดยอด สุดยอด ตัวนี้ใช้แผงของซันเทคนะครับ 345 วัตต์ 345 วัตต์ ปั๊มที่ใช้เป็นปั๊มของโจได 370 วัตต์ ท่อน้ำออก 2 นิ้ว ท่อน้ำออก 2 นิ้ว ตอนนี้ปริมาตรของเครื่องตัวนี้นะครับที่ 13 คิว 13 คิวตัวนี้ ตอนนี้รอบมาที่ 2,900 โวลต์ที่ 113 15 ครับ กระแสได้ที่ 9 แอมป์ กำลังวัตต์ที่ 1,000 วัตต์ครับ สุดยอด
มาทางนี้
ใส่เสิร์ชกันฟ้า แท่งกาว แผงซันเทคนะครับ แผงซันเทค ของแท้ครับ ใครอยากได้ของแท้จริงๆ อ่ะ ติดต่อได้นะครับ แต่ถ้าอยากได้ของตลาด ว่ากันหลังไมค์มีให้ครับ ถูกกว่านี้ แต่น้ำคงจะไม่ได้ขนาดนี้นะครับ สี่ พอใจบ่ลุง
พอใจ พอใจ
พอใจบ่ น้ำแห้งบ่
แห้ง แห้ง
แห้งส่ำไฟฟ้าบ่
ไฟฟ้าก็อยู่ก็ส่ำกันอยู่
เดี๋ยวโว้ ส่ำกันเว้ย มันก็ส่ำกันนี่หลีแหละครับ เบิ่งแน่ครับบน ที่โทษ น้ำใสขนาดเลย
เบิ่งของเพิ่นนี่มันส่ำไหลส่ำกันไหม
20 ลิตร ได้ 4 วินาที
4 วิ
โอ้ย บ่แน่ใจเว้ย เอาใหม่ดูลุง เทถิ่มดู บาดมันคือได้หลายกว่าหมู่แต่ละรุ่น 13 คิวเนี่ย รุ่น 13 คิว เอา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ เอา 5 ครับ เอาซะ 5 วินาทีซะ 4 มันส่งหลายโพด <laughs> ผมย่านคนเงิด <laughs> โอเค สุดยอดครับ ตัวนี้เป็นปั๊มปริมาตรน้ำสูงสุดตัวนี้ของ 750 วัตต์ คือ 13 คิวนะครับ เป็นรุ่น 13 คิว ตัวนี้ผมชอบมากเลย ใช้ประจำ ขนาด 3 แผงยังแรงนะครับ อันนี้ใส่ 4 แผงเนี่ย อย่างที่เห็นนะครับ ปริมาตรน้ำ สุดยอดเลย
พ่อหลวง พ่อหลวง พ่อหลวง
อย่าชอบนะกันนักครับ ไอ้ของถูกเนี่ย เอาของดีๆ ครับ จะได้ใช้กันนานๆ ไฟแรงๆ สนใจติดต่อครับ เอราวัณดาวเทียม
ไม่มีถูก
กิจเจริญชัยเซอร์วิส 0885533437 ช่างชัยครับ ขอบคุณมากครับ เอ้ย ยังสะออนน้ำบ่เซาอยู่